โอเคครับผมสวัสดีครับผมช่างหนุ่มต๊อกต๊อกคนเดิม ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านครับที่ไว้ใจและเรียกใช้บริการงานติดตั้งกลอนประตู digital door lock แบบนี้ครับผม จัดการให้ครับ ซื้อมาเองหามาเอง ยังบริการติดตั้งให้เช่นเคยครับผม เรียบร้อยดีแบบนี้สวยงามลงตัว เป็นของมี่โฮมครับ ปิดล็อกอัตโนมัติรุ่นนี้เป็นแบบสแกนใบหน้าครับผม ค่อนข้างจะสแกนเร็วได้เรื่องเลย จัดการให้ครับ แต่ว่าต้องบอกแบบนี้ครับ ผมพลาดแล้วจริงๆ ผมเจาะวงกบลูกค้า แตกครับผม แตกนิดเดียวครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเรียกช่างสีจากศรีลังกามาจัดการให้ครับ